เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ง่ายๆเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยาก จะได้มาพบครูบาบุญชุ่มก็ยากเหมือนกัน จะมาพบพ่อดีแม่ดีก็ยากฉะนั้นทุกคนอย่าประมาทชีวิต อันนี้แหละเขามาลองเราเขาจะมาล้างโลกรู้ไหมสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว ใครอยู่ไหนก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เตรียมตัวเตรียมใจจะตายวันไหนไม่ต้องกลัวถ้าถึงวันมันตายเอง ถ้าไม่ถึงวันอยู่ที่ไหนก็ไม่ตาย ใครเชิดใครแช่งใครด่าช่างเถิดใครเดือดใครด่าช่างเขาใครบ่นใครด่าทนเอาจิตใจเราร่มเย็นเป็นพอ เออจงรักษาความดีเหมือนดั่งเกลือรักษาความเค็มไว้ เราเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้ตายทั้งทีฝากความดีเอาไว้ เราทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์นะทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์ทุกคน ทุกคนมีบุญมีบารมี ตาเราก็ไม่บอดหูเราก็ไม่หนวกมือเราเท้าเรามีเรายังมีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี้อย่าประมาท ทุกคนจงตั้งใจทำความดี